เมื่อเราพูดถึงประเทศแห่งหมากรุก ทุกคนต้องนึกถึงโซเวียตยูเนียน จนกระทั่งวันหนึ่งแชมป์โลกโซเวียตยูเนียนที่ตีหนักที่สุดด้วยนะครับ มิเคลทาวได้ปะทะกับอาจารย์มหาวิทยาลัยจากประเทศอังกฤษ วันนี้ผมจะพามาดูเกมนั้นกันครับ ว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยเมื่อปะทะแชมป์โลกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับในเกมนี้เริ่มต้นด้วยเบี้ย ดี สี่ ครับ แชมป์โลกนะครับโต้กลับด้วย Knight เอฟ หก ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น Opening Queen's Pawn มาตรฐานนะครับ แต่ว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยเล่น ซี สี่ ครับทำให้เป็น Queen's Gambit แชมป์โลกโต้กลับด้วยเบี้ย อี หก นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถเข้าเป็นได้หลายทรงนะครับ อาจจะเป็น Nimzo Indian ก็ได้ หรืออาจจะเป็น Queen's Indian ก็ได้ แต่ว่าหลังจากที่หมากฝ่ายขาวโจนาธานเนี่ยเล่น Knight ซี สาม นะครับ แชมป์โลกเล่น ซี ห้า เลยครับ อันนี้คือหมากเบนโนนี่นะครับ อันนี้เป็นหมากที่คมที่สุดหมากหนึ่งในโลกหมากรุกเลยครับ เป็นหมากที่ได้เสียชัดเจนนะครับ การเล่นเบนโนนี่มันเปรียบได้กับการที่บอกคู่แข่งเราเลยครับว่าเราต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยให้มีผลลัพธ์แพ้ชนะนะครับ คือเกมนี้ไม่มีเสมอแน่นอนครับ แล้วเมื่อแชมป์โลกเล่นแบบนี้เนี่ยมันทำให้คู่แข่งส่วนใหญ่จะเกรงมากๆเลยครับ เพราะว่าเหมือนแชมป์โลกบอกคุณอะว่าเกมนี้ไม่มีเสมอนะ ไม่ฉันแพ้ก็คุณแพ้ แล้วคุณคิดว่าใครจะเป็นคนที่แพ้ล่ะครับ เมื่ออาจารย์มหาวิทยาลัยมาเจอกับแชมป์โลกครับ ในตานี้นะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยเล่นเบี้ย ดี ห้า อันนี้ก็ยังมีความรู้อยู่ครับ แต่ว่าแชมป์โลกกินเข้าไปเลยครับ ด้วยเบี้ย E กินที่ ดี ห้า ครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยกินกลับด้วยเบี้ยแน่นอน ในตานี้แชมป์โลกเล่นเบี้ย จี หก ครับ อันนี้คือเข้าทรง modern เบนโนนี่ชัดเจนละ ในตานี้อาจารย์มหาวิทยาลัยเล่นท่าปกติเบี้ย อี สี่ ตาถัดไปเนี่ยอาจารย์มหาวิทยาลัยยังไงก็จะดันเบี้ยใช่ไหมครับ แต่ในตานี้แชมป์โลกก็เลยเล่นเบี้ย ดี หก นะครับ ในตานี้อาจารย์มหาวิทยาลัยเล่นหมากปกติครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยเล่นบิชอป ดี สาม ครับ แต่ว่าแชมป์โลกเล่นบิชอป จี เจ็ด ก็โอเคอ่ะก็เหมือนเกมทั่วๆไปนะครับ แต่ที่ไม่ทั่วไปคือในตาเนี้ยอาจารย์มหาวิทยาลัยเล่นใน จี อี สอง ครับ ซึ่งผมอยากจะให้เรามาดูกันให้ดีว่ามันเป็นยังไง เพราะคนปกติเนี่ยเขาเดิน knight มาตรงตา เอฟ สาม นะครับ เดี๋ยวผมไฮไลท์ให้ แต่อาจารย์มหาวิทยาลัยพิลึกกึกกือที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ยมาเดิน knight อี สอง ถ้าผมเป็นแชมป์โลกตอนนั้นผมคงขำกิ้งนะครับว่าเดินตาแบบนี้มาทำไม แต่อาจารย์มหาวิทยาลัยก็หน้านิ่งๆนะครับตอนนั้นเท่าที่ผมรู้มา แชมป์โลกเข้าป้อมครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยเข้าป้อมเช่นกันครับ ในตานี้นะครับแชมป์โลกอยากจะเริ่มปั่นป่วนแล้ว แชมป์โลกก็เลยเล่นเบี้ย เอ หก ครับ เป็นไอเดียปกติของเบนโนนี่นะครับที่อยากขยายตำแหน่งหน้าควีน เออ อาจารย์มหาวิทยาลัยก็พอรู้เรื่องนะครับ เขาไม่ต้องการจะให้หมากฝ่ายดำทิ่มเบี้ย บี ห้า ได้ครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยก็เลยเล่นเบี้ย เอ สี่ นะครับ แล้วหมากฝ่ายดำในตานี้ก็เลยเล่นควีน ซี เจ็ด ครับ ในทรงนี้ก็ถือว่าสูสีพอสู้กันได้นะครับ หมากแชมป์โลกก็ยังพอมีศอกมีเข่าให้สู้กับหมากอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแชมป์โลกจะเดินแตกต่างจากอาจารย์มหาวิทยาลัยยังไงนะครับ หมากฝ่ายขาวตานี้ตัดสินใจเล่นเรียบๆครับ หมากฝ่ายขาวเล่น เอช สาม ครับ เล่น เอช สาม เพื่อที่จะกันไม่ให้ knight ของหมากฝ่ายดำกับบิชอปของหมากฝ่ายดำนะครับ ไปใช้ช่อง จี สี่ ได้ครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ หมากฝ่ายดำเลยเล่น knight บี ดี เจ็ด ครับ หมากฝ่ายขาวปูเบี้ยเข้ามาเพิ่มครับ เพื่อความแข็งแกร่งนะครับ เบี้ย เอฟ สี่ ครับ ในตานี้นะครับ หมากฝ่ายดำเล่นเรือ อี แปด ครับ ทรงนี้นะครับ ณ ตอนนี้ณ ปัจจุบันเนี่ย ถือว่าเป็นทรงที่คนเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ในเวลานั้นเนี่ยยังไม่เคยมีคนเล่นทรงนี้กันเท่าไหร่นะครับ ทำให้ไอเดียที่ทั้งสองฝ่ายเล่นกัน ก็ยังถือว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างใหม่นะครับ ในการตีเบนโนนี่กับ knight อี สอง นะครับ แบบที่เพนโรสเล่นอยู่ ในตำแหน่งนี้เนี่ยเพนโรสเล่น knight จี สาม ครับ แชมป์โลกเล่นเบี้ย ซี สี่ เลยครับ แชมป์โลกแทงบิชอปเลยครับ โอเคนะครับ แชมป์โลกเริ่มโชว์โมเมนตัมการบุกนะครับ ในตานี้เพนโรสถอยบิชอปไป ซี สอง ครับ แชมป์โลกไม่สนใจนะครับ แชมป์โลกปูตัวเพิ่มครับ เพื่อไปโจมตีนะครับ เป็นการ pressure ครับ การ pressure คู่แข่งสำคัญมากๆนะครับ ในโลกหมากรุก แชมป์โลกเลยเล่น knight ซี ห้า เลยครับ ไป pressure ตัวของอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ โจนาธานเพนโรสเอา queen มาผูกนะครับ ด้วย queen เอฟ สาม แชมป์โลกไม่สนใจนะครับ แชมป์โลกกดดันเพิ่มครับด้วย knight F ดี เจ็ด นะครับ เพราะเห็นไหมครับว่าตอนนี้บิชอปตรง จี เจ็ด ของแชมป์โลกเนี่ยใช้งานเต็มประสิทธิภาพแล้วครับ เพราะว่าไม่มีม้าบังอยู่นะครับ ในตำแหน่งนี้เนี่ยอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ เริ่มมึนๆหรือเปล่า เราต้องมาดูกันนะครับ ในตานี้นะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยเล่น อาจารย์มหาวิทยาลัยเล่นบิชอป อี สาม ครับ ก็ถือว่าเป็นตาที่มาตรฐานอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดคนที่เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ยังสามารถสู้กับแชมป์โลกได้ ถ้าเป็นตาต้นๆของเกมนะครับ แต่เราต้องมาดูกัน เพราะตอนนี้ถือว่ากำลังจะเข้า middle game นะครับ ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องใช้ความคิดกันจริงๆ ใช่ไหมครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเจอกับแชมป์โลกครับ โอเคนะครับ ในตานี้แชมป์โลกตัดสินใจนะครับ เล่นเบี้ย บี ห้า เลยครับ แชมป์โลกตัดสินใจระเบิดตัวหมากเลยครับ ในตานี้นะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อเคลียร์หมาก แล้วตัดสินใจนะครับ กินเบี้ยเข้าไปครับ A กิน บี ห้า เลยครับ ในตานี้นะครับ แชมป์โลกเลยเล่นเรือ บี แปด ครับ เพราะว่าตาเนี้ยมันเล็งเบี้ยที่เป็นจุดอ่อนนะครับ ตรง บี สอง แล้วถือว่าเป็นตาที่ค่อนข้างดูน่าอันตรายนะครับ ถ้าผมเป็นหมากฝ่ายขาวเนี่ย ผมก็คงกลัวนะครับ ถึงมันอาจจะไม่ใช่เป็นตาที่ดีที่สุดสำหรับหมากฝ่ายดำ แต่ว่าคนที่เราเจอเป็นแชมป์โลกเลยนะ แล้วเป็นแชมป์โลกที่แบบตีหนักที่สุดของโซเวียตยูเนียนด้วยอะในตานี้นะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยไม่หวั่นนะครับ ในตานี้นะครับ โจนาธานเพนโรส เล่นตาที่ผมถือว่าน่าประทับใจตาหนึ่งเลยครับ โจนาธานเพนโรสเล่น queen เอฟ สอง ครับ เป็นการขยับตัวหมากช้าๆก่อนครับ แล้วตาถัดไปนะครับ ผมจะถามทุกคนครับว่า เขาเดิน Queen เอฟ สอง ไปเพื่ออะไร และทุกคนเริ่มเห็นหรือยังนะครับ มันถือว่าซับซ้อนมากๆเลยครับ ในตานี้นะครับ แชมป์โลกกินเบี้ยเข้าไปนะครับที่ บี ห้า โจนาธานเพนโรสไม่สนใจนะครับ โจนาธานเพนโรสเล่นตานั่นแหละครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนก่อนดีกว่านะครับ เพราะผมรู้สึกว่าตาถัดไปนี่แหละที่ยากจริงๆ ในตานี้นะครับ โจนาธานเพนโรสเล่นเบี้ย อี ห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็น brilliant move เป็นตาที่ดีนะครับ แต่ว่า เรามาดูกันสิ ในตานี้นะครับ แชมป์โลกกินกลับครับ แชมป์โลกยังไม่หวั่นนะครับ ดีกิน อี ห้า เลยครับ แล้วผมมีเซอร์ไพรส์จะให้ทุกคนอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้นะครับ ผมจะมา present ตอนนี้ในหมากฝ่ายขาวแล้วครับ เพราะโจนาธานเพนโรสนะครับ เป็นบุคคลปริศนาคนนั้นแหละครับ ที่เป็นใครก็ไม่รู้ที่อยู่ๆก็มาแข่งหมากรุก แล้วชนะแชมป์โลกนะครับ แล้วทำให้วงการหมากรุกสะเทือนเลยครับ เขาไม่ได้เป็น grandmaster นะครับ แต่เขาเหมือนเป็นคนเดียวนะครับ ที่ตอนที่เขาแก่นะครับ สมาคมหมากรุกโลกประทานยศ grandmaster ให้เขา เพราะรู้สึกว่าแบบการชนะแชมป์โลกมันยากกว่าการเป็น grandmaster อีก งั้นคุณเป็น grandmaster ไปเลยก็แล้วกันนะครับ เขาก็เลยได้เป็น grandmaster ตอนที่เขาอายุ หกสิบ กว่านะครับ แต่อันนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ เรื่องสำคัญคือเขาเดินอะไรตานี้ครับ ถ้าใครอยากเดาสามารถหยุดวิดีโอได้นะครับ ถ้าไม่หยุดผมจะเฉลยแล้วนะครับ ในตานี้โจนาธานเพนโรสนะครับ เล่น เอฟ ห้า เลยครับ เขาเส้นเบี้ยไปตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าโจมตีแชมป์โลกก่อนนะครับ ในตานี้นะครับ แชมป์โลกไม่รู้จะทำอะไรครับ แชมป์โลกก็เลยเล่นบิชอป บี เจ็ด นะครับ แต่โจนาธานเพนโรสไม่สนใจนะครับ เพราะว่าเพนโรสนะครับ เขารู้แต่เรื่องเรือดีเรือไม่ดีนะครับ แล้วเขาก็รู้ว่าเรือลำนี้ของเขานะครับ ดีมากๆใช่ไหมครับ แต่เรือลำนี้ของเขายังไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ เขาก็เลยเอาเรือมาพัฒนานะครับ ด้วยรุก เอ ดี หนึ่ง เลยครับ เอาเรือมาผูกเบี้ยนะครับ ในตานี้นะครับ หมากฝ่ายดำมึนกว่าเดิมอีกครับ แชมป์โลกเริ่มมึนนะครับทุกคน เพราะแชมป์โลกก็เป็นคนใช่ไหมครับ แล้ว Human Error เกิดขึ้นได้ครับ แชมป์โลกในตานี้นะครับ เล่น Bishop เอ แปด ครับ ในตานี้โจนาธานเพนโรสไม่สนใจเลยว่าแชมป์โลกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โจนาธานเพนโรสอัดเข้าไปเต็มสูบเลยครับ Knight C อี สี่ นะครับ เป็นการเอาตัวขึ้นแท่นนะครับ เตรียมบุกโจมตีนะครับ เห็นไหมครับ โจนาธานเพนโรสเอาตัวหมากมาใช้งานให้ครบก่อนนะครับ เพื่อโจมตีคู่แข่ง ในตานี้นะครับ แชมป์โลกมึนๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่มึนมากเลยครับ เกมนี้แชมป์โลกเล่น Knight เอ สี่ นะครับ แต่โจนาธานเพนโรสตัดสินใจได้ดีครับ เขากินเข้าไปเลยครับด้วยบิชอปกิน เอ สี่ ครับ ในตานี้แชมป์โลกกินเข้าไปครับ ตอนนี้หมากก็ยังถือว่าซับซ้อนอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเจอแชมป์โลกในตาเนี้ยไม่ง่ายนะครับ ผมพูดถูกไหมครับ คือหมากนี้ยังมีศอกเยอะครับ หมากนี้มันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ว่าเพนโรสทำอะไรได้ครับ หรือเปล่าครับ ก็คงสำหรับคนทั่วไปครับ แต่เพนโรสไม่ใช่คนทั่วไปนะครับ เพนโรสกินเบี้ยเข้าไปตรง จี หก เลยครับ หลังจากที่แชมป์โลกกินกลับนะครับ เพนโรสบุกอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วย Queen เอฟ เจ็ด เลยครับ แชมป์โลก king ต้องโดนบังคับไปตาเดียวเท่านั้นนะครับด้วย king เอช แปด เพนโรสไม่สนใจนะครับเดินหนึ่งในตาที่ผมชอบอีกตาหนึ่งนะครับ Knight ซี ห้า เลยครับเพราะเห็นไหมครับว่า queen ของแชมป์โลกนะครับไม่มีตาที่ดีไปครับแล้วกำลังโดน pin อยู่นะครับแต่ว่าแชมป์โลกตอนนี้ก้ำกลืนฝืนทนไม่รู้จะทำอะไรกำลังจะโดนม้าฟรีนะครับแชมป์โลกก็เลยเล่น queen เอ เจ็ด พร้อมภาวนานะครับแต่เพนโรสไม่สนใจครับเพนโรส ถึงเขาไม่ได้แข่งบ่อยแต่ผมยอมรับเขาอย่างหนึ่งนะเขาคุมสติตัวเองเก่งมากเลยครับเพราะเกมนี้ขนาดผมได้แข่งค่อนข้างบ่อยเนี่ยผม คงคุมตัวเองไม่อยู่นะครับถ้าเกิดผมเจอผู้เล่นระดับแบบโอ้โหนะครับที่เก่งขนาดยิ่งใหญ่ขนาดแบบหนึ่งในคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเลยครับแต่เพนโรสไม่สนใจนะครับเพนโรสเอา queen กินที่ ดี เจ็ด เลยครับตานี้นะครับเป็นการวัดใจครับว่าแชมป์โลกจะแลก queen ไหมนะครับพอแชมป์โลกมีสองอย่างครับถ้าแชมป์โลกเก็บ queen นะครับเขาอาจจะต้องพยายามยื้อเวลาหาตาสวนนะครับแต่ถ้าเกิดเขาแลก queen เนี่ยเขาก็ต้องพยายามประเมินว่าคู่แข่งเขาจะชนะทรงนี้ไม่ได้นะครับแชมป์โลกกิน queen เข้าไปนะครับตรง ดี เจ็ด เพราะแชมป์โลกไม่คิดว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยจะสามารถปราบเขาได้นะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยกิน queen เข้าไปนะครับ knight กิน ดี เจ็ด เลยครับตานี้แชมป์โลกกินเบี้ยตรง บี สอง ครับเห็นไหมครับแชมป์โลกมีแผนชั่วนะครับแชมป์โลกอยากดันเบี้ยมาโปรโมทเป็น queen เลยครับแชมป์โลกอยากได้ queen เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับแต่อาจารย์มหาวิทยาลัยไม่สนใจครับอาจารย์มหาวิทยาลัยในตำแหน่งนี้นะครับเล่น knight บี หก เลยครับถอยม้ามาใช้งานนะครับตอนนี้แชมป์โลกไม่รู้จะทำอะไรนะครับแชมป์โลกเลยเล่นรุก บี สาม นะครับเห็นไหมครับตอนนี้แชมป์โลกมาจับบิชอปของหมากฝ่ายขาวอยู่นะครับแต่โจนาธานเพนโรสเขานิ่งมากเลยครับตานี้นะครับเขาเล่น knight กิน ซี สี่ ครับเพราะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ม้าของโจนาธานเพนโรสกำลังผูกบิชอปอยู่นะครับทำให้แชมป์โลกไม่สามารถกินได้ครับแต่ตานี้นะครับแชมป์โลกตัดสินใจเล่นรุก ดี แปด เลยครับเพื่อที่จะมากดดันเบี้ยตรงกลางกระดานนะครับแต่ว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยใจเย็นครับเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเขาทิ่มเบี้ยไปเลยครับด้วยเบี้ย ดี หก นะครับแต่ว่าตานี้นะครับ แชมป์โลกก็ถือว่าเริ่มทุรนทุรายแล้วครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับเป็นเหมือนหมูโดนน้ำร้อนลวกแล้วครับแชมป์โลกนะครับแชมป์โลกเล่นรุก ซี สาม นะครับแต่เพนโรสตานี้เด็ดขาดครับเล่นเรือ ซี หนึ่ง เลยครับไปต่อรุกด้วยกันนะครับตานี้แชมป์โลกไม่มีตาให้ไปครับแชมป์โลกโดนบังคับกินที่ ซี หนึ่ง เท่านั้นนะครับเพนโรสเลยเล่นรุกกิน ซี หนึ่ง กลับนะครับแล้วตานี้นะครับมันก็ยังซับซ้อนอยู่นะครับทุกคนเรามาดูกันนะครับว่าคนทั่วไปเนี่ยจะบีบแชมป์โลกลงหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะผมเห็นเกมมาเยอะมากแล้วครับที่แชมป์โลกเสียเปรียบคนนั้นคนนี้นะครับแต่แชมป์โลกกลับมาได้เพราะความเก๋านะครับ เดี๋ยวเกมนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าแชมป์โลกจะเก๋าสักแค่ไหนครับตานี้นะครับ แชมป์โลกเล่นบิชอป ดี ห้า ครับมาโจมตี knight นะครับของอาจารย์มหาวิทยาลัยอาจารย์มหาวิทยาลัยไม่สนใจนะครับเล่น knight บี หก เลยครับมาจับบิชอปนะครับ ตานี้แชมป์โลกเริ่มกระวนกระวายนะครับแชมป์โลกเลยเล่นบิชอป บี สาม นะครับเพื่ออยากมาช่วยดัน pawn ตัวนี้นะครับแต่ว่าตานี้อาจารย์มหาวิทยาลัยไม่สนใจครับเล่น knight อี สี่ เลยครับเพื่อโถมตัวหมากเข้ามานะครับพยายามจะดันเป็น queen ก่อนครับเรามาดูกันนะครับว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยในเกมนี้เนี่ยจะดันเป็น queen ได้ก่อนแชมป์โลกไหมนะครับในตานี้แชมป์โลกเล่นเบี้ย เอช หก ครับอาจารย์มหาวิทยาลัยเล่นเบี้ย ดี เจ็ด นะครับพยายามจะเอาเรือไปต่อตรงตา ซี แปด นะครับทุกคนเห็นไหมครับในตานี้แชมป์โลกเล่นบิชอป เอฟ แปด นะครับแชมป์โลกตอนนี้เริ่มกระวนกระวายแล้วครับแต่อาจารย์มหาวิทยาลัยรีบเดินเลยครับตานี้ไม่ปล่อยจังหวะให้แชมป์โลกคิดนะครับเรือ ซี แปด เลยครับไปต่อเรือนะครับในตานี้นะครับแชมป์โลกนะครับเล่นบิชอป อี เจ็ด นะครับมาผูกเรือเรียบๆครับแต่อาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับตานี้นะครับถ้าใครอยากลองหานะครับสามารถหยุดวิดีโอได้นะครับทุกคนครับตาไหนเป็นตาที่หมากฝ่ายขาวนะครับจะสามารถจบเกมได้ไวที่สุดครับลองหากันมาดูนะครับตานี้ถือว่าเป็นตาที่ยากครับถึงเกมจะดูจบแล้วแต่ว่ามันยังซับซ้อนอยู่ครับทุกคนทุกคนสามารถลองทายได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมจะดีใจมากนะครับถ้ามีใครทายถูกในตานี้นะครับหมากฝ่ายขาวเล่นบิชอป ซี ห้า เลยครับ เพื่อต่อบิชอปนะครับเพราะว่าเรือของหมากฝ่ายดำลอยอยู่นะครับในตานี้หมากฝ่ายดำแชมป์โลกทุรนทุรายนะครับเล่นบิชอป เอช สี่ นะครับแต่ point ของตาบิชอป ซี ห้า ที่มันสวยนี่แหละนะครับเพราะตานี้นะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยเล่นเบี้ย จี สาม ครับแล้วในตาถัดไปนะครับบิชอปของแชมป์โลกไม่มีตาไปครับหลังจากที่บิชอปไม่มีตาไปใช่ไหมครับเรือก็จะโดนกินฟรีครับในตานี้นะครับแชมป์โลกทำอะไรไม่ได้ครับถ้าแชมป์โลกเอาเรือกินเรือขาวก็มี queen นะครับสงสารแชมป์โลกมากเลยครับแล้วในตานี้นะครับ สิ่งที่โจนาธานเพนโรสทำเนี่ยมันถูกจารึกในประวัติศาสตร์เลยนะครับแล้ววิธีที่เพนโรสใช้ตีแชมป์โลกนะครับถูกเรียกว่าเพนโรส Attack นะครับถ้าทุกคนอยากเดิน Penrose Attack เป็นนะครับผมเคยทำคลิปสอนไว้นะครับสามารถกดไปดูในลิงก์นี้เลยครับ ในคลิปนะครับผมสอนวิธีการตี King Indian ตี Grunfeld ตี Benoni แบบ Penrose Attack นะครับแล้วก็ตี Benko Gambit นะครับถ้าเกิดทุกคนอยากจัดการสี่ตัวแสบนะครับคลิกเลยครับขอบคุณมากครับ